พี่กลัวตายพี่กลัวตาย พี่รถผมเองผมเองผมเองไอ้เหี้ยได้ศพมันว่ะ ศพพี่กลัวยังไม่ได้นะ
ไม้เนี่ยมาเอาดิไอ้หัวขาวเนี่ยไม้ไม้เนี่ยพี่แทงมาหน่อยไอ้หัวขาวเนี่ยไม้
เออต่อยต่อยต่อย
ไอ้ดัดไอ้ไอ้ดัดไอ้ดัดไหนยัดกับเพื่อนไอ้ดัด
มันป่ามันป่า
สวยสวยพี่ปืนยัดไก่ดัดหน่อย
ดัดอยู่ยัดอยู่ดัด ดัดมียัดต่อยัดต่อ
ไอ้นี่มันเปล่าไอ้นี่มันเปล่า
ตรงกลางโนมาตรงกลางโนมา
นี่ตรงกลางอย่างเยอะเลย นี่ไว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 
รัวอยู่
ไวไวไว
รัวอยู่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 ไอ้ไอ้เหี้ยหัวดำจะตาย เฮ้ยมันมันเบามันเบาไปเว้ย
เป็นไงเว้ยสกอร์สกอร์ JK กับ สกอร์ JK กับ DMH เป็นไงบ้างเนี่ย
เฮ้ย
ไม้มา
เฮ้ยเราไม้
เฮ้ยหมดแล้วมามาปกติแล้วมามามันตายแน่มันตายแน่ตายแน่มันตายแน่เออเฮ้ยเอาโอ้
ตายตายเถียดแล้วตายตายไม้มันตาย ตายอีกตาย
กูกลางมันแปลกหัวกูแข็งมากหัวกูแข็งเป๊กไม่ต้องห่วงฮัลโหลทุกคน ฮัลโหลเวิล
เล่นได้ปะ
เล่นอยู่เล่นอยู่ ตายอีกตายอีก
ผมสนับพี่ผมสนับผมสนับผมสนับ
เฮ้ยก็กดกระเป๋า
ไปต่อยดิกลัวไปต่อย
จับคู่จับคู่จับคู่ จับคู่มีจับคู่
มันชุบอยู่นะ
ตายไหมมันตายอีก
โอ้ยเวท
มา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 เดินมา
ไอเวทเป็นข้างอะไรวะเนี่ย
เอ้ยเอาเอาไปกลางไปกลาง
ตายสัตว์
ไอเหี้ยมันข้างอะไรวะเนี่ยไอเวทอะ
กลางมาแล้วตรงกลางมาแล้ว ตรงกลางมาแล้วตาย ตรงกลางมาแล้ว ตาย
พี่บ้าผมมาพี่บ้าผมมา
เบิร์ดเลยเบิร์ดเลยเบิร์ดเลยต้อง
ไอเวทมันข้างอะไรวะ
มาซ้ายหน่อยมาซ้ายมาซ้ายมาซ้ายกูหน่อยมาซ้ายกู
ไอเวทมันข้างอะไรวะ ไอเชี่ยเวทมันข้างอะไรวะ
ไม่กลัวถ้าเขาบอกว่าอย่าอย่าชุบอ่ะมันไม่เกี่ยวกับเป็นสนับเป็นสนับถ้าคนไม่ต่ำกว่าสิบถ้าต่ำกว่าสิบ
ไอเวทมันข้างอะไรวะ
มันเกิดสิบคน
เพื่อนอยู่คือมึงไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลาที่จะชุบพี่เพราะพี่เกิดเองได้
มันเกิดสิบคนอ่ะอะไรปะถ้ามันต่ำกว่าสิบอ่ะมันชุบได้ถ้าต่ำกว่า
ไอเชี่ยบ้าเกิน สิบเอ็ดศูนย์ในเวทอะ ไอเหี้ย
นี่ดับเบิลที่ใคร
นะดึงนะดึงนะครับ
เอ้ย W โหดนะพันหรือเปล่าเนี่ย
เอาไม่ใช่ครับ
สิบเอ็ดศูนย์ว่า
ทำไมเขาไม่แก้
ใครจะเล่นน่ะ
แม่ง
ว่ามันชุบไปตอนไหนจะเพื่อนหรือไปของฝั่งมัน
หรือว่าเราจะเอา ไม่ไม่ แชท เราจะเอาเงินสามหมื่นเนี่ยไปซื้อเก้าพันแปดกับเมนบอร์ดหรือ เราจะเอาเงินสามหมื่นเนี่ยไปพัฒนา ซี เอ็ม ดี ให้เนียนที่สุดแล้วโดนจับไม่ได้หลุดพ้นจากการโดนแบน มีให้เลือกสองทางว่ะ สามหมื่นมันพัฒนาได้นะเว้ย มันมันดูไม่ต้องพยายามดีอะ หัวแข็งคนอื่นเขาสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตีไม้ออกสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้มันก็พอแล้วปะวะ ไอ้เหี้ย ต้องการอะไรอีกเหรอ มีใครต้องการอะไรอีกปะ
ไว้
เฮ้ยใครหอนเลยอ่ะ มีคนหอนในเกม
เดี๋ยวดูไอ้ตั้มนี้
ไม่มีนะ
ดิไปกองกันดิหน้าซ้ายหน้าขวาตรงกลางหรือที่อะไรมึงไปรวมกันดิจะได้ไปพร้อมกันไป เอาตรงไหนจะเล่นไฟตรงไหนบัสสั่งไอ้เปียกสั่งได้เลย
รับซ้ายรับซ้ายรับซ้าย
เออรอจะจะ
ถนนซ้ายถนนซ้าย
เออจะชนฝั่งไหนพูดเลย
ถนนซ้ายถนนซ้ายถนนถนนแรกถนนแรก มันเล่นถนนแรกนะ
เล่นช่องกลางนี่ก็ได้เนี่ยกลางเนินดินอ่ะเนินดินอ่ะไม่เกินอ่ะ
มีเปิดหน่อยดิมีเปิดมาหน่อย
ชนเลยชนเลย
เปิดมาหน่อย
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มใช้ item เยอะจัด ไอ้ตั้มตัวใช้ item เลยนี่หว่า
ตายตายตาย
ศพหน่อยดึงได้ปะดึงศพได้ไหมดึงศพได้ไหม
ไปกลางไฟตาโคตรเยอะมันมันเหลือที่หก
ดึงศพไม่ได้มึงต้องฆ่ากลางไฟเลยมึงฆ่ามึงฆ่ากลางไฟมึงฆ่ากลางไฟมึงฆ่ากลางไฟ
คนเดียวใช้ทุกอย่างเลยตั้มอ่ะ ทำไมภาพไอ้ตั้มไม่ชัดวะ
ชุบให้ตาบัดหน่อยเออบัดหน่อยเออ
ผมตายนะสูสีนะสูสีนะสูสีนะ
ไม้ตายไม้ตาย
คนละน้ำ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 
รู้ไม่ได้
มันชุบเปียงหน่อยดิมันชุบเปียงซ้ายมือหน่อยดิ
ทำยัง
เหลือสิบสองเหลือสิบสาม
ตายตายสองตายสองตายสอง
รีบรีบรีบกลับมากลางหน่อย
เฮ้ยกูมือหลังบ้านมันไม่เราเราเราได้นะกูมือหลังบ้านมันนะ
เฮ้ยมึงมึงอย่าแย่
กลับมาหน่อยกลับมาหน่อย
ชุบเพื่อนยังชุบเพื่อนยัง
โอ้
กลับมากลับมา
เฮ้ยมึงฟัง
อย่าอย่าโดนลื้ออย่าโดนลื้อตรงกลาง
กูโง่โทษเลย
เราเกิดเยอะเราเกิดเยอะกลับมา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 
ไอ้ตั้มใช้หมดเลยไอ้ตั้มใช้หมดเลยเว้ย
เราเกิดเยอะเราเกิด
ไอ้แท็กเพื่อนหน่อยได้ปะ
ไอ้ตั้มใช้หมด
มีดหาชุบเพื่อนหน่อยได้ปะ
เลย คนเดียวอ่ะ
ไม่มาเล่นตรงกลางได้ไหมตรงกลางอ่ะตรงกลาง
ตรงไอ้ตรง
ไอ้ตั้มคนเดียวใช้ item ทุกอย่างอ่ะ
ทำชุบไปเลย
ใส่แม่งมาแม่งแม่งมาปิดตัวชุบแน่เลยตรงนี้
ตายอย่างกันวะ
ข้างๆอ่ะข้างๆเสียดายตายเยอะเพราะว่าตายโง่ชุบชุบแล้วโดนไม่ชุบชุบเหมือนกันอ่ะชุบชุบชุบ
เกิดเยอะ
ฮัลโหล
ไม่น่าเลยว่ะ
ในเกงในสีขาว
เฮ้ยชุบอยู่เกิดอยู่เกิดอยู่
ฮัลโหล
ตายตรงซอกด้วย
ไม่น่าจะวะ
ฮัลโหล หนู ลงมาได้แล้ว airdrop
ไม่เปิดมากูได้ไหมแม่ง
โอ้
เปิดไม่ได้
airdrop
เมื่อกี้เปิดได้เปรียบ
เราต้องเล่นเหยียบเหยียบศพตลอดปะ
แต่ว่าเรา
ไม่ไม่ใช่เรียเหลี่ยมศพพี่ตั้มเขานะพี่ต้องต้องรอดึงศพมาแล้วก็วิ่งวิ่งยาวเลยไม่ต้องเอาไปกัก
คือต้องรอจังหวะไอ้เหล็กหมดเนี่ย
มันไม่ได้กัก
คิว คิว ไม่อยู่ อุ้ยดับเบิลเฮดแม่งไม่ไม่เอาไม่เอาอะไรแล้วว่ะอุ้ยเวทตาย
ไอ้เวทตายสวย
ไอ้มอสมึงรออะไรอะเพื่อนเมื่อกี้เนี่ย
อะไรนะเพื่อน
มึงรอกูทำไมอะเมื่อกี้เนี่ย ไอ้มอสชุบอยู่ครับ
ตาย ตาย
เออ ถ้าอู
ต้าอู
ตาอูตาอู
ต้าอู
พี่ขอเมิดกินข้าวหน่อย
ฮะ
ขอเมิดกินข้าว
ไม้หลังบ้านตัวนึงนะกลับมา
โอเคครับ
หิวข้าวม่วง
อ้าวมัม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  อ้าวมัมมัมมัม
กินหนูได้ไหม ไปหาเขาทำอะไรก่อนก็ได้
อ่าเดี๋ยวทำชีแป๊บนึง
ได้เลย
ไอ้โนมไอ้โนมมึงมาตั้งไรเดี๋ยวกูเอง
นานานะ
มาแฟงลูกพ่อ
นานานะ
ตายไปดิ
แล้วมึงปรับแกมมาลงอ่ะถ้าไม่ได้ stream ปรับแกมมาลงอ่ะ
ถึงแน่
มึงมึงจะเห็นทุกอย่าง
เฮ้ยชิโร่มันไม่ตั้งใจครับ
พีเอสนี่เขาเกรียนอย่างนั้นด้วยพีเอสอ่ะ มึงได้ยินปะพีเอสนี่เขาจะเกรียนอย่างเดียวเลยเว้ย เขาบอกว่าถ้ามึงไม่ stream อ่ะ มึงปรับมึงปรับแกมมาแกมมาลงก็ได้เลยแล้วมึงจะเห็นทุกอย่าง เท่ากับว่าไอ้หมอกเนี่ยจะทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าคนแม่งปรับแกมมาแต่มันก็จริงนะ มันก็สามารถทำได้เนี่ย ถ้าคนไม่ stream อ่ะ ตอนแข่งเนี่ย ไอ้เหี้ยเหลี่ยมเยอะเหลี่ยมหนาจัดเลยตัวเนี้ยกูบอกให้ เดี๋ยวกูเข้าไปปั่นก่อนแป๊บนึง บอกว่า เป็นคณะกรรมการนะครับส่ง
มาไม่แฟงเกิดตรงไหนแฟง
ยานะยานะ
เฮ้ยเย็บแม่แม่งกูลุมโดนลุมตลอดเลยเว้ย
เฮ้ยเอาเอาไปเริ่ม
ไอ้แฟงไอ้แฟง
ระยะด้วยระยะด้วย
ไอ้เหี้ยแฟนคนบ้า
เขาจะหน่วงนะเขาหน่วงไอเทพนะเขาหน่วงไอเทพนะเขาไม่กดนะเทพกดนะ
ผมโดนพุ่งยาวเลย
ตาย
สวย
ยาวเลยครับ ตามทางเลย
โอ้กูตาย
แต่มันเวอร์มากนะไอเวทอะคนอื่น คนอื่น คนอื่นเขาต้องตีไม้เพื่อหาไฮไลท์ถูกต้องไหมจะมีช็อตที่แบบได้ไฮไลท์แบบตีได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ไอ้ที่เวทตีเยอะทุกตา ไม่รู้จะตัดยังไง มันจะเป็นไฮไลท์ได้ยังไงวะ พี่ขาดอันนี้ครับวินพี่พี่ขาดไอ้เม็ดม่วงไว้ เม็ดม่วงพี่ไม่มีพี่จะดันปืนให้น้อง แต่พี่มีชิ้นส่วนครบแล้วแต่ขาดเม็ดม่วง แต่แพงจริง ไอ้เวทนี่มีตลอดเลยไอ้สัตว์
เนี้ยกูอ่ะ
อุ้มยังไม่ได้นะอุ้มยังไม่ได้
ไฟใกล้วงไฟ
ขอบุญขอบุญ
ไม่ต้องไม่ต้องชุบนะไม่ต้องชุบนะกูปล่อยใกล้วงไฟ
ตีกัน
เฮ้ยไม่ตายว่ะ
แฟงอยู่ไหนแฟง
ผมได้แล้วนะผมได้แล้วนะศพมาได้นะ ผมศพได้แล้วนะ
มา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 
อย่าอย่ามาหน่อยอย่ามาหน่อย ไม้ตายไม้ตาย
อุ้มศพได้แล้วนะอุ้มศพได้แล้วนะ
เพื่อนโดนอะไร
เฮ้ยขวาตีอยู่เห็นเปล่าไม้ไม้ขวา
ขอบคุณขอบคุณ
เอาเลยลูกฟ้าเอาศพหน่อยเอาศพหน่อย
อุ้ย อะไรวะมันโดนแทงอยู่ไม่ใช่หรอ
มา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 
เออน่ะไม่เป็นไรวิน
ฮัลโหลลูกฟ้าเล่นเลยเล่นเลยลูกฟ้า
เอาไปใส่
กลางไฟพี่กลางไฟ
ลูกเวท
ไม่จบ
สวัสดีสวัสดีครับอ่าผมเป็นคณะกรรมการจากออสตาลีนานะครับได้มีการแจ้งมาเข้ามาว่ามีคนยาหาเหลี่ยมนะครับในการที่ปรับแกมมาลงนะครับรายการมองทะลุหมอกนะหมอกนะผมให้ใบเหลืองก่อนเลยนะครับรีเบิร์
ไหนครับเมื่อกี้สวัสดีไหนครับ
ผมผมผมได้ยินนะครับเอาใบเหลืองครับเอาไปก่อนนะครับรีเบิร์ทีวีครับ
ใครถาม
มีหลักฐานครับ มีหลักฐานครับไม่ผมเป็นคณะกรรมการผมไม่ได้ฟังพวกคุณอยู่แล้วผมมาให้ใบเหลือง
กักอะไรมันเป็นโปรแกรม
ไม่ไม่ครับคือใช้โปรแกรมนอกอยู่ดีครับก็คือหาเหลี่ยมควรไม่ควรปรับแกมมานะครับ
กูใช้ตั้งแต่รัฐอยู่แล้วไอ้ควาย
อันนี้มัน จี ที เอ ครับผมเป็นคณะกรรมการครับ
ไม่คือกูไม่ต้องปรับแกมมาก็ได้จอกูมันมองเห็น
อ่าได้ครับไม่ได้ครับเปลี่ยนจอครับคณะกรรมการสั่งเปลี่ยนจอครับ
แล้วแล้วคนละนัดแล้วคนละนัดกับลุงผมไหมล่ะ
เอามาละมาดิกลับมาดิ
ไอ้พัดยังไงเซริโอไง
กลับมาดิ
แตกเลย
แต่พ่อ
เฮ้ยแต่ยาแดงอ่ะไอ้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 ยาแดงสิบห้าขวดอ่ะมันมันใช้แล้วมันไม่ลดว่ะแล้วเราซ้อมไอ้ยาแดงแบบนี้บ่อยด้วยทำไงดีวะในในไฟจริงกูว่าไม่หมดแน่เลยว่ะ
ลดนะ
ลดนะพี่
ลดเหรอ
เหลี่ยมคนแก่เกินเหลี่ยมคนแก่
เปิดไปดูแล้วมันเป็นสิบเอ็ดอยู่รอบนึง พอใช่ปะของพี่ไม่ไม่ลด
พอพี่พอพี่
โอเค
เอาไงถ้ากูได้ใช้ปืนอ่ะมันเลยในหมอก
ของมึงเขา auto ban อ่ะดิ เขาทีมใหญ่เห็นนะผมไปนั่งดูมาเขาแบนสองอย่างซ้ายล่าง
แต่คาดเคลื่อนได้ตลอดแต่คาดเคลื่อนได้ตลอด
ได้
ในแข่งไม่มีใครรู้
กินแซบเลยนะ ไม่แบ่งใครเลยนะเรา
ใครเนี่ยครับพี่ทำไมพี่
เคี้ยวงึมงับงึมงับเลยพัด
ใครครับ แว่นมานี่มา ไอ้ติ๊กตอกพี่
ได้ ได้ แต่กูทึ่งจริงนะ
ขอโทษพี่ขอโทษ
ไอ้เหี้ยแว่นมานี่มาพ่อ เหี้ย ชอบไอ้เหี้ย
เอ้าด่าพ่อไหมครับ
เออ
กูบอกชอบ
อ๋อโอเคครับ
รู้ว่ามันเสียแว่นเดี๋ยวก็ตาตาบอดอะสักวันอะ
เขาบอก
พี่ตีมีคนฝากบอกว่าอยากเปิดกล่อง ซี เอส จี โอ ต้องไปที่ไหนครับ
ไม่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 เปิดครับ
โอ้ยไม่เปิดแล้ว
ตังค์หมดแล้วครับ ตังค์หมดแล้ว
อ้าวเปิดช่องไม่ตีมาไอ้นี่ไอ้นี่หาย
เห็นพี่ในกล่องเปิดบ่อย
ไอ้วัดชอบใจนะ
ไอ้ไม่มึงอะมึงอะไรเวทไอ้เหี้ย
ไม่ก็ดูมันหัวเราะ
ไอ้เหี้ยมึงหัวเราะมึงหัวเราะก่อนพี่ไอ้สัส ไอ้เหี้ยพอคุยจะดับปุ๊บหัวเราะเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ตีไม่พูดถึงเลยพี่
ตัวซ้ำเติมไม่
อยากดูเห็นลุ้น
ดูแม่มึง
ไม่เอาอีกแล้ว
แว่นมานี่มาพ่อ ก็ทื่อไปไหนไอ้เหี้ยนึกอะไรไม่ออกบอกแว่นมานี่มา
เอาคอนเทนต์ TikTok ก็พี่ใส่แว่นมันน่ารัก สาวสาวชอบ
น่ารักไหม
ไว้ก่อน ตัวลามกเลย
ฮะ พ่อมึงอ่ะเหี้ยนี่ นี่นะครับไอ้เหี้ยพัดนะครับไปส่งรูปมะเขือม่วงแล้วก็ชูนิ้วกลางให้ผู้หญิงนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ
ติตาลามกมันบ่นที่อะไรวะ
อ้าว ตบปากแตกนะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ธรรมดาด้วยผมบอกเลย
ตบเลยพี่
กูยิ่งหมั่นเคี้ยวแวนด้าอยู่ด้วยตอนเนี้ย
ไอ้เซิร์ไอ้เซิร์ไอ้เซิร์มีไปท้ามวยชัยยาหนึ่งหนึ่ง
ความว่าจริงนะไอ้เหี้ยแม่งมาไทยอ่ะไอ้สัตว์
ออกรอบัตเข้ามาแล้ว
แม่งเจอกูอ่ะฤาษีบทยาแน่นอนอ่ะ
มาทำเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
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 พี่ตีทำเสียงแพ้หน่อยพี่พี่ตี
กูใหญ่จริงนะ
พี่ตีทำเสียงแพ้หน่อยพี่
กูบอกเลยสกอร์ชุบกูอัน
พี่ตีเขาชอบร้องเพลงแวนด้าห้าร้อยครับ
อ้าว
ไม่จริงอ่ะ
งั้นฟังแวนโก
ดังท่อนเดียวไอ้เหี้ยอะไรนะโจโจจ้าจ้า
เฮ้ย เฮ้ยโจโจได้นี่ โจให้ดูดมาดิ
ดังท่อนเดียวจริงๆด้วย
มีแค่เท่านั้นเลยที่มันดัง
ไม่เพลงอะไรอะอะไรเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องเลยโจโจอะไรอะ
แรปเปอร์เขมรร้อยสามสิบ
แล้วเราคิดจริงถ้ากูจับไม้จริง
ไม้เราก็โหดเว้ยไม่ใช่ไม้เรา
ไม่ได้กูจับไม้จริงว่าเหตุการณ์มันจะเป็นไง
มันมันก็ซวยดิก็พี่หันหลังไวตีไว
เออที่ตกแพ้ที่ตกแพ้
บัตรเขายัง
ที่ตกแพ้นะ
เอาแล้ว
แต่เซิร์ฟจะรีแล้วมันหนี
เดี๋ยวมันจะได้ได้อีกอันนึง
เฮ้ย
อ่านห้านาที
มันกดไม่ได้
กดไม่ได้วะต้องตอบที่สร้างใหม่เขาจะกดไม่ได้
ปัญหาแม่งเยอะกับ
มันขึ้นไงมันขึ้นไง
อาจจะสร้างใหม่ดี
มึงเข้ามึงเข้าห้อง
ที่เดิมไม่ได้ใช่เหรอเขาบอก
ไม่ใช่ ALL STAR ต้องต้องมีต้องออกโคตรขยะ
เฮ้ยเจน
กดได้ปะ
เฮียลุงไม่ถามเราตั้งนานปะ
มาแล้วต้องคิวมาบอกเขา เจอกันหลังดิ
เขาน่าทำเหมือนแบบยืนยืนรอในวงเหมือนเก่า
เออหลังเลี้ยวต่อปะ
อะไรมึงไงมึงอะไรมึง
ไอเจมึงได้ถามถามอยู่
คุยอะไร
เขาไม่ไม่ตอบ
ต้องสร้างห้องใหม่
กดยศแม่
หรอแต่ไม่เห็นหลังดีตอบต่อไหมครับ
ซิซิซิเพชรอยู่ปะ ซีซั่นหน้าขอเซริวเป็นตัวแทนแฟมยู
อะไรนะครับ
ลงแข่งของตา
หลังรีใช่ไหมครับ เดี๋ยวหลัง
งั้นเซนิวเจอ
นอกจริง
เจก่อนเลยตอนเนี้ย
รอหลังรีนะครับรอหลังรี
ได้หมดอ่ะก็มาดิ
มาเดิมพันเลย ถ้ามึงชนะกูอ่ะกูให้แสนหนึ่งเลย
ก็มา
แต่ว่ามึงลงหมื่นหนึ่งนะเอาวะ
ไม่เอา
เอาได้
พี่ตีไม่เอาเลยเลย
หวยสัตว์ หวยสัตว์ หวย
ไอ้ตั้มมึง diet เหรอช่วงเนี้ยมึงหล่อจัดเลยไอ้ตั้มมึง diet เหรอช่วงเนี้ยมึงหล่อจัดเลย
โอ้ไม่ใช่ครับลุงมันเป็นฟิลเตอร์ครับลุงตัวจริงผมอ้วน
กดอีโมทให้
ไม่มันปั๊มยาไม่ลง
ตัวจริงนักอ้วนเหมือนเดิม
ไอ้ตีมันหัวล้อย้อมมึงใหญ่เลยอ่ะ
พี่
ตีมันหัวล้อย้อมมึงใหญ่เลยอ่ะมันบูลลี่มึงจัดเลยไอ้เหี้ยตีอ่ะ
ใครนะพี่
จัดเลย
ใครนะครับลุงพี่ตี
ตีอ่ะไม่รู้อ่ะจัดเลย
เอาทำไมเขาทำอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้จัดหน่อยดิ
เอ้ย
จัดมันหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยโป๊
ได้ป่ะครับ
เจอกันเจอกันเจอกันครับเจอกันเจอกันเจอกัน
ถามลงต้องแท็กเฟซไหม
ลุงลุง
มันจะทำอยู่ว่าที่แฟมอ่ะ DMH ที่เขาว่าผมกลับมา
พี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
แล้วแท็กลุงเฉย
อะไรนะครับ
เจครับเจ
ได้เข้าด้วยเหรอ
แล้วครับพี่เปียกขอถ่ายรูปหน่อยครับไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยจิกแฟนแม่งเหรอตัด
แต่อยากเกี่ยวกับวันด้า
เรื่องเหี้ยแฟนออกทีเรา
สวัสดีครับพี่กัว
ในเรื่องแรปหรืออะไร
กระทืบมาต่อยกัน
จำกันได้ไหมครับ
โหดโพด
กูเอาพี่เอสแพ้เอาปะ
ความรุนแรง
กูเอาพี่เอสแพ้เอาปะ
มาดิ
พี่ตีพี่ตีพี่
อ้าวไอ้เหี้ยนี่เชียร์เขมรนะไอ้สัส
สยาม
จริงจริง
สยาม
เหี้ยควาย
ทรยศชาติ
เหี้ย
เหมือนเหมือนเหมือนตอนเนี้ยใครใครชักว่าวนี่คือชังชาตินะใครชักว่าวโพสเรื่องไอ้เนี่ยที่เขาออกมาพูดกันอ่ะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรวะ
ที่อะไรอ่ะรู้พิกัดของยางกูอ่ะ
เอาเหรอวะ
ใช่หรอ
ไม่ใช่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 หมายถึงเมียเมียวันด้าไงเมียเขาไง
ทำไมอ่ะ
มองปีมอง
ใคร
ชักก็
ใคร
มองปีมองปี
ใครใครดูรูปแล้วมีอารมณ์อ่ะ ถ้าใครชักว่าวอ่ะคือชังชาตินะ
โอ้โห แล้วเราห้ามไปพัดได้ไงพัดไปสองน้ำแล้ว
ไม่
เขาแต่งตัวเซ็กซี่มึงอย่าไปชักว่าวนะไอ้พัดไอ้เหี้ย
ผมรักชาติครับ
ทรยศชาติเลยนะ
วัดมองปีมองปีไหมน้อง
แชทไอ้เหี้ยตียังบอกเลยทรยศชาติไอ้เหี้ยไปเชียร์เขมรไอ้สัตว์ เหี้ย
มันกูไม่ได้คอมเมนต์นะเว้ยแต่คือกูมั่นใจเลยว่าพี่เอสแพ้
ว่า
ชั
ชัดเลยว่าแล้วทำไมพี่ตีไว้ผมทรงนี้เว้ย
ทำไม
ทรงผมพัตตะบองเว้ยทรงผมพัตตะบอง ทรงผมพัตตะบองเว้ยเขาชอบเรียกกันอะ
ไม่วันนั้น
ควายเป็ดบอยควายไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
อันนี้จริง
อะไรเขาแบนทุกรอบเลย
ไม่เขาไม่ได้แบนแล้วไงช่วงหลัง
ก็เขาบอกว่าเห็นผมพูดไม่ชัดอ่ะ
แบนทุกรอบเลย
ไม่ได้แบนแล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ก็
ทำไมแล้วมันคืออะไร
กูเห็นพิมพ์ตั้งแต่ต้น stream แล้วก็ไอเหมือน power shot อะ feel เหมือนแบบ
มาช่วงเวลารอเซิร์ฟดีไปไหนพัด
มันต้องใช้
อินเตอร์ดิรออะไร แม่ถามมาดี
ไอ้เซิร์ฟโรงเรียนนี้ดีที่สุดตอนนี้
ยังเปิดใช่ไหม
สักราชนี้คือเซิร์ฟอะไรนะ
อ้าว อ้าว
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟต่างชาตินะไอ้เหี้ยเซิร์ฟอะต่างชาตินะ ไอ้เฮียไม่เชียร์โรงเรียน
ไม่อะไรผมถามว่ายังยังเปิดอยู่ใช่ไหมหมายถึงไอ้พัดเมื่อกี้มันอินเตอร์
เปิดเปิดพี่เปิด
แต่พี่กล่องไว้
โรงโรงเรียนสีฟ้าเข้ายังอ่ะ
แต่พี่เปิดกล่องไว้นี่ก่อน
ไปก่อน
ไม่ต้องก่อนควาย
รับได้เลยพี่รับได้เลยพี่ชาย
พี่เข้าหน่อยพี่เจอไม่เคยเข้า
โดนงานเคลียร์ด้วย
ดีจัด
ไอ้เหี้ยโดนเกลียดเลยเหี้ย
พี่เจอไม่เคยเข้าเลย
อันไหนไหนไอพี่มาดิเดี๋ยวลองเข้าดิ
ไม่มีวะ
มันมันต้องไปกดรับไปลิสพี่
แฟนสอนด้วยแฟนสอนแฟนสอน
ไอ้มึงได้เปอร์เซ็นต์ด้วย
ตั้งแต่พี่ออกไป
ไอ้เหี้ยอินเตอร์เปิดกูเจอมึงอยู่สองครั้ง
ทำไมคนที่
ครั้งแรกกับครั้งสุดท้าย
ทำไมคนที่สอนต้องมาจาก
โอ้ยเหี้ย
เข้าใจไอ้เหี้ยเป็นคนอื่นสอนได้ปะวะเมื่อกี้
เขาว่ารับไปลิสไอ้เหี้ยโดนเข้าเข้าเทอมโรงเรียนโดนเด็กเกียนด่าไอ้เหี้ย
ไม่ได้
ขายอะไร
ไอ้เหี้ยไม่ตัดขำไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังนะครับแป๊บนึงงานหึมว่ะงานหึม
ไอ้เจขำเหมือนตัวเองเข้าไอ้เหี้ย
เข้านะ
เข้านะวันนี้มันเข้านะ
ดูอย่างเงี้ยมัน
เอาแล้วปกติเข้าไหมครับ
เข้าครับ
วายวายวาย
กูเข้าตลอดกูไม่เคยเห็น
โอเจนแฟนพ่อเดี๋ยวพ่อเดินคู่ด้วย
ตลอดตลอดไหนเนี่ยเพื่อน
เดี๋ยวเธอพี่คือป้าพี่แฟงใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พ่อเดินลูกคู่แฟงนะ
ลูกฟ้าลูกฟ้าลูกฟ้า
ไปกันเนี่ยไปไปรถ
รู้ไหมว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วันที่ เจ เค ไปเล่นไหนแบงค์ตอนที่ เจ เค
แฟงมีปลา
ไฟกันที่ไหนนะครับ
อะไรนะพี่
เอาเรียกคิวมาจากไหน
แฟงมีปลาเหรอ
มีเลยพี่
ไม่มีหรอก
ไอ้หนูลูกฟ้า
เป็นโรงเรียนฟ้าเดียว
ปู่
แบนดิพี่
ปู่ปู่เนยเขาให้ผมวิ่งวิ่งคู่ลูกแฟง
เล็กอะไรนะ
เรียกกันหนูเลยเหรอ
เรียนไหนเยอะสุดอะดำอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ของแกล้งพูดใช่เหรอเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ปืนบ้าใครจะหลุดเฮ้ยบ้าใครจะหลุด
ไอ้ดูฝุ่นอะไร
เปิดไม่เกรงใจเสียงที่เข้าไมค์เลยพี่
พี่สตาร์ท เอฟ สิบหกเหรอพี่
ไอ้ที่อยู่ดีก็ดูดฝุ่นเฉยเลยเว้ย
แล้วไมค์เสียงไม่ตัดเสียงด้วยนะไอ้สัส
เครื่องบิน
ลื้อเลยนะ
เรียกว่า
เลยเลย
บินช่างเก๊กอ่ะ
ว่าไงครับ
เฮลิคอปเตอร์
ฟังเฮิมก่อนเฮีย
ไอ้เหี้ยเศษเหล็กบินขึ้นได้ไงวะ
บินไม่ขึ้นนะ
ก่อนแป๊บนึง